ต่อไปนะครับ ผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติทั้งห้าฉบับนะครับได้แก่ท่านวิชัยสุดสวาทกับคณะท่านปรีดาบุญเพลิงท่านชัยธวัฒน์ตุลาธนกับคณะท่านพูนสุขพูนสุขเจริญนะครับกับประชาชน สามหมื่นหกพัน คนนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลกับคณะนะครับ เชิญ ร่างแรกก่อนนะครับท่านวิชัยสุดสวาทครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวิชัยสุดสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ผมขอนำเรียนท่านประธานนะครับก่อนที่จะเข้าในเรื่องของพระราชบัญญัติ สร้างเสริมสังคมสันติสุขด้วยความเป็นห่วงครับท่านประธานครับผมอยากจะให้ท่านประธานบรรจุวาระนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัติส่งเสริมไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์ของท่านเอกรัฐพร้อมพันธ์ไว้ ชุดหน้าด้วยทราบข่าวว่าท่านนายกได้เซ็นรับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับมาเข้าสู่ของ ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข หลักการในการในการมีกฎหมายให้มีกฎหมายว่าด้วยการสร้างเสริมสังคมสันติสุขให้ผู้ซึ่งได้กระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองพ้นจากความผิดตามกฎหมาย เหตุผลตามตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดการแตกแยกของความคิดทางการเมืองอย่างรุนแรงแบ่งแยก เป็นฝักเป็นฝ่ายไปทั่วประเทศมีการผลัดกันชุมนุมทางการเมืองอย่างต่อเนื่องตลอดมาและรัฐบาลได้ยกระดับการประกาศบังคับใช้กฎหมายควบคุมการชุมนุมทางการเมืองอย่างเข้มงวดส่งผลให้การชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนกลายเป็นการกระทำความผิดต่อกฎหมายทั้งๆ ทที่ประชาชนเข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง หรือเข้าร่วมการแสดงออกทางการเมืองในรูปแบบต่างๆที่แม้จะได้ กระทำการใดๆ ไปเพียงเพราะมีเจตนาที่ดีต่อบ้านเมืองหรือเจตนาต้องการเห็นบ้านเมืองเดินหน้า ไปด้วยดี ก็ต้องกลับกลายมาเป็นผู้กระทำความผิด ทางอาญาและต้องรับผิด การชดเชยค่าเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐในวงเงินที่เกินความสามารถที่จะรับได้ จริงนอกจากนี้แล้วสาเหตุอันสำคัญที่ก่อให้เกิดการกระทำของบุคคลเช่นว่านั้นก็อาจจะกล่าวได้ว่าเกิดจากการบังคับใช้กฎหมายที่ขาดความยืดหยุ่นจนนำไปสู่การเผชิญหน้าของประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐเลือกใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมเป็นเหตุให้ประชาชนและตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนมากเกิดการบาดเจ็บล้มตายและมีผู้เข้าร่วมชุมนุมหรือ เข้าร่วมแสดงออกทางการเมืองโดยบริสุทธิ์ อีกจำนวนหนึ่งจำนวนมากต้องถูกจับกุมและดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาด้วยการกระทำดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่รัฐและการบังใช้ครับใช้กฎหมายของรัฐเช่นไหน ก็มีแต่ยิ่งทำให้เกิดปัญหาที่ร้าวลึกในสังคมไทยทุกระดับมากยิ่งขึ้นด้วยปรากฏการณ์ดังกล่าว สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อประเทศชาติไม่ว่าเฉพาะ แต่ทางการเมืองหากมีผลกระทบถึงภาวะเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงของประเทศสำหรับการกระทำต่างๆของประชาชนผู้ร่วมชุมนุมหรือร่วมแสดงออกทางการเมืองแม้จะกลายเป็นการกระทำความผิดโดยสภาพแต่ก็เป็นการกระทำความผิดที่จริงแล้วกระทำความผิดไม่มีเจตนาชั่วร้าย หากแต่เป็นเพียงเจตนาที่ให้เกิดขึ้นการขัดแย้งทางการเมืองที่ต้องการแสดงออกความคิดความเห็นทางการเมืองหรือเพื่อเรียกร้องต่อรัฐบาลเท่านั้นและเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญจึงสมควรให้ประชาชนหรือบุคคลที่ถูกกลายเป็นผู้กระทำความผิดและต้องโทษอย่างรุนแรงด้วยหลักด้วยเหตุดังกล่าวพ้นจากความรับผิดชอบทางกฎหมายและปราศจากมลทินมัวหมองเพื่อเป็นการให้โอกาสกลับ กับประชาชนและสังคมไทยที่จะกลับมาสู่มาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขด้วยความสมัครสมานสามัคคีปรองดองของคนในชาติอีกครั้ง ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริม สิทธิมนุษยชนและ สิทธิพลเมืองตามระบบประชาธิปไตยอันเป็นการรักษา คุ้มครองศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ด้วย อันจะทำให้สังคมไทยกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสสงบสุขร่มเย็น เป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างเสริมสังคมสันติสุขและร่วมกันพัฒนาประเทศผมเองนั้นก็ขอนำเรียนท่านประธานนะครับจากหลักการและเหตุผลที่ผมได้นำเรียนต่อสภาแห่งนี้เพื่อตั้งใจที่จะให้ เพื่อนสมาชิกและพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับรับชมการถ่ายทอดการประชุมสภาในวันนี้ได้รับรู้ถึงเจตนาของสภาได้รับรู้ถึงเจตนาของพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับรู้ถึงเจตนาของพวกเรามวลสมาชิกทั้งหมดเพื่อตั้งใจที่จะให้การ อ, ออกพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขนะครับผ่านสภาแห่งนี้ไปด้วยความเต็มใจกันทุกท่านด้วยเหตุผลบางคนบางท่านโดยโดยเฉพาะในเรื่องของสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนยังกังขาในเรื่องของ คดีในเรื่องคดีอาญาต่างๆยกตัวอย่างใน เราไม่ ให้ใช้กับการกระทำความผิดทุจริตและประพฤติมิชอบทุกคดีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คือเราเราไม่ไม่ให้นะครับเราไม่ได้ จัดไว้ในพรบอันนี้เพราะฉะนั้นผมขอนำเรียนด้วยความเคารพว่า จากที่สื่อมวลชนออกไปสายแขนงออกไปตีความในเรื่องของการที่จะเราจะไป ปลดล็อกหรือว่าปลดให้ ผู้ที่กระทำความผิดในเรื่องของคดีฉ้อโกงในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับที่ผ่านมานะครับจะได้รับอานิสงส์กับพรบฉบับนี้ด้วยอันนั้นไม่ใช่ครับเพราะด้วยเจตนาจริงๆของพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขนั้นเราบอกอย่างชัดเจนว่าคดีทุจริตจะไม่มีการ เอาเข้ามาพิจารณานะครับเพราะงั้นก็ขอทำความเข้าใจถึงพี่น้องประชาชนและเมื่อเช้าเองนะครับก็ยังมีหลายคนหลายท่านนะครับกลุ่มผู้ ที่มาเรียกร้องในเรื่องของตรงนี้ก็ขอนำเรียนขวากไปจากท่านประธานสภานะครับถึงสื่อมวลชนได้รับเรื่องตรงนี้ด้วยเพราะงั้นแล้ววันนี้นะครับเป็นเจตนาที่ดีที่เราจะมุ่งไปสู่ของกระบวนการในเรื่องของการปรองดองของประเทศเอาคนที่เขามีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสามารถบุคคลที่นะครับทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะครับและเป็นบุคคลที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนในระบบประชาธิปไตยมาตลอดได้การกลับเข้ามาทำงานเพื่อดูแลปากท้องของพี่น้องประชาชนและอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะมุ่งเน้นไปสู่ในเรื่องกระบวนการของการปรองดองนะครับวันนี้ผมเองนั้นก็ขอนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่านะครับวิงวอนท่านสมาชิกนะครับช่วยกันพิจารณาช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนให้พรบแห่งนี้นะครับฉบับนี้เข้าสู่สภาแล้วให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนกันอย่างแท้จริงขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ
ขอเชิญคุณธนากร หวังบุญคงชนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมธนกรวังบุญคงชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตร่วมอภิปรายร่างพรบฉบับนี้ด้วยนะครับ ในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นท่านประธานก็ทราบดีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีการชุมนุมนำไปสู่ความขัดแย้งหลายสถานการณ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่การเคลื่อนไหวของกปปสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับถึง ห้าสิบเจ็ด การชุมนุมของเยาวชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบห้า นะครับท่านประธานครับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ย มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับถูกดำเนินคดีไม่ว่าคดีในเรื่องของ การฝ่าฝืนพรบชุมนุมพรบฉุกเฉินนะครับที่สำคัญก็คือว่าถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเห็นว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะต้องดำเนินไปด้วยความรอบคอบ และภายใต้กรอบเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ดำเนินการแบบประนีประนอม จะต้องยึดหลักนิติธรรมความยุติธรรมและความมั่นคงของรัฐท่านประธานครับผมมีสามประเด็นหลักที่ไม่สามารถที่จะนิรโทษกรรมให้ได้นะครับ ประเด็นแรกนะครับในคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ท่านประธานครับประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยในมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีไว้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นะครับและก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จำได้ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ ซึ่งพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศ รักษาคุณลักษณะในระบอบประชาธิปไตยนะครับผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยถ้าจะมีการนิรโทษกรรมในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่สำคัญเมื่อกี้นะครับท่านประธานเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับก็พูดไปแล้วนะครับว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยให้กับ ในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขามีความจงรักภักดีเนี่ยไม่สบายใจ และก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกก็นำไปสู่ความแตกแยกอีกนะครับ ผมบอกท่านประธานเลยนะครับว่าผมเห็นใจน้องๆเยาวชนนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านสสแจมนะครับทนายแจมเห็นใจมากๆนะครับ หลายคนก็ ถูกดำเนินคดีไปนะครับวันในอดีตประมาณสี่ร้อยกว่าคดีวันนี้เกือบ สองพัน นะครับแต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะขอร้องนะครับท่านประธานไปยังผู้นำทางจิตวิญญาณของน้องๆเหล่านี้เนี่ย ได้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ไหม เลิกยุยงส่งเสริมเยาวชนเหล่านั้นได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็ติดคุกไปนะครับหลายคดีศาลก็ยกฟ้องหลายคดีศาลก็ให้ประกันตัว แต่มันมีหลายคดีที่ออกมาแล้วเนี่ยกระทำความผิดซ้ำๆซากๆท่านประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับผมเองบอกตรงๆเลย เห็นใจจริงๆท่านประธานหลายคนนะครับที่อยู่ในคุกเนี่ย บางคนที่มีอภิสิทธิ์หน่อยก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยในคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมไม่เห็นด้วย ที่จะให้มีการนิรโทษกรรม ประเด็นที่สองท่านประธานครับ ต้องไม่นิรโทษกรรมในคดีที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตชีวิตมันมีค่าท่านประธานการยกโทษหรือการนิรโทษกรรม ย่อมทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต เราต้องเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับประเด็นที่สามท่านประธานครับ ต้องไม่นิรโทษกรรมคดีทุจริต วันนี้ท่านประธานเห็นไหมครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันก่อกินสังคมไทยมาอย่างยาวนานที่สุดนะครับไอ้ที่ผ่านมาเห็นไหมครับเราก็โทษแต่นักการเมืองว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย ข้าราชการที่ดีก็มีเยอะและก็มีเยอะมากกว่าข้าราชการที่ไม่ดีวันนี้ข้าราชการที่ทุจริตก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่เวลาโทษเนี่ยก็โทษนักการเมือง ซึ่งผมก็รับได้นะครับคนดีมีนักการเมืองที่ดีในสภาแห่งนี้ก็มีเยอะแยะ วันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราไปหวังสำนักงานปปชเนี่ยป้องกันการทุจริตแห่งชาติเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ในที่ผ่านมาเนี่ยสองสามหมื่นคดีก็ต้องยอมรับนะครับว่าคณะกรรมการปปชชุดใหม่เนี่ยก็ได้เร่งในการแก้ปัญหานะครับคดีก็ลดลงมากนะครับแต่วันนี้คณะกรรมการมีแค่เจ็ดคนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เร่งกระบวนการสรรหาไปนะครับมันจะได้ครบเก้าคนและก็ทำการอย่างเต็มที่นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ สามประเด็นหลักที่ผมกล่าวมาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการนิรโทษกรรมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างท่านประธานครับ กลไกการกลั่นกรองผู้ที่ได้สิทธินิรโทษกรรมเนี่ย จะต้องมีคณะกรรมการที่มีความเป็นอิสระโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ โดยเฉพาะจะต้องประกอบไปด้วยภาคประชาชนนักวิชาการหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้นะครับไอ้ถ้าเป็นพวกนี้ช่วยไอ้พวกไม่ใช่พวกก็ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญจะต้องมีความยุติธรรมจริงๆสุดท้ายท่านประธานครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยแม้ว่าจะเปิดโอกาสให้นิรโทษกรรมแล้วเนี่ยจะต้องวางมาตรการในการป้องกันการกระทำผิดซ้ำด้วย ไม่ใช่ท่านนิรโทษกรรมไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็มีการกระทำผิดอีกอันนี้ไม่ได้ต้องมีการวางกรอบระยะเวลาเช่นสิบปีสิบห้าปีเนี่ย ถ้ามีการกระทำความผิดอีกเนี่ยก็ต้องรับโทษนับหนึ่งใหม่ไปเลยนะครับ ท่านประธานครับ การสร้างสังคมสันติสุขปลองดองเนี่ย ต้องไม่ใช่แค่การประนีประนอม แต่ต้องมีทั้งความยุติธรรมความกล้าหาญ และกระบวนการที่โปร่งใส เพราะเราไม่อาจย้อนเวลาไปกลับไปแก้ไขในอดีตได้ แต่เราสามารถออกแบบอนาคตให้ดีขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ร่างหลายร่างทั้ง สี่ห้า ฉบับเนี่ยผมคิดว่าอยากให้ท่านสมาชิกสภาเนี่ย ได้ ดูให้ละเอียดนะครับผมเห็นใจบอกว่าเลยน้องๆข้างบนผมก็เห็นใจนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจท่านนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เลิกเถอะครับเอาเวลาไปทำงานให้ประเทศชาติมากมายที่ไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปท่าน ผู้เสนอท่านที่สองนะครับท่านปรีดาบุญเพลิงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายปรีดาบุญเพลิง สสบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรม ขอเรียนท่านประธานดังต่อไปนี้ครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้นำเสนอ หกสิบหก ครับ ได้นำเสนอเรื่องนี้ ในหน้าพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยผ่านท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรและท่านก็ได้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระ ดังนั้นด้วยเหตุผล ที่นำเสนอร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศ ด้วยหลักการและเหตุผลนะครับ เพื่อให้ ให้การดำเนินการสร้างเสริมสังคมสังคมสันติสุขโดยมีการนิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชน ด้วยเหตุผลโดยที่ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา สังคมไทยเกิดความแตกแยกความคิดทางการเมือง แบ่งแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายอย่างรุนแรง และกระจายไปทั่วประเทศ มีการชุมนุมทางการเมือง ต่อต้านรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง หลากหลายรูปแบบ ฝ่ายรัฐบาลได้ประกาศ และบังคับใช้กฎหมาย ควบคุมการชุมนุมอย่างเข้มงวด เพื่อควบคุมและยุติการชุมนุมทางการเมือง ส่งผลให้การชุมนุมทางการเมืองของประชาชนเกิดการกระทำผิดต่อกฎหมาย ที่ภาครัฐประกาศและบังคับใช้อย่างเคร่งครัด ขาดการยืดหยุ่นจนเกินความจำเป็น บางครั้ง ก็มีการสลายการชุมนุมโดยใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมเจ้าหน้าที่และประชาชนจำนวนมากเกิดการบาดเจ็บล้มตาย ผู้ร่วมชุมนุมจำนวนมากถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา ลงท้ายลงท้ายด้วยการจำคุกและชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งก่อให้เกิดปัญหาที่ร้าวลึกลงสู่สังคมสังคมไทยทุกระดับ สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อประเทศชาติทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมความมั่นคง และวัฒนธรรมการกระทำต่างๆของผู้ร่วมชุมนุมของประชาชน ล้วนแต่ได้กระทำไปเพื่อแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมือง เพื่อเรียกร้องต่อรัฐบาล ไม่ใช่แสดงออกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ จึงสมควรให้มีการนิรโทษกรรมแก่ประชาชนทุกกลุ่ม ที่ได้กระทำผิด จากการชุมนุมทางการเมือง และ จากการแสดงออกทางการเมืองเพื่อเป็นการให้โอกาสกับประชาชนในการแสดงออกทางการเมืองเป็นการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและสิทธิพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย เป็นการรักษาคุ้มครอง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ซึ่งจะส่งผลต่อการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ลดความขัดแย้ง และสร้างความสามัคคีปรองดองของสังคมในชาติ เพื่อให้สังคมไทยและประเทศชาติกลับสู่ความสงบสุข สมัครสมานสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญยั่งยืนต่อไป จึงมีความจำเป็นที่จะต้องตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา